ยังไม่จบอ่ะยุ่น ยุ่นยังไม่จบอ่ะนี่ เขาบอกว่าเนี่ย ยุ่นเปิดใจ หลังโดนลีน่าจังดมรักแร้เผยไม่เอาแล้วยอมรับตกใจมากยังไม่หยุดเลยยุ่น หยุดได้แล้ว
สำหรับเรื่องนี้นะคะเหมือนจะจบลงแล้วค่ะแต่ก็ยังมีประเด็นร้อนแรงปะทุขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งคุณผู้ชมคะสำหรับประเด็นดราม่าก็คือ #แบนดราม่าค่ะระหว่างนักแสดงหนุ่มสุดฮอตก็คือยุ่นภูษณุแล้วก็ลีน่าจังค่ะที่ต้องบอกว่าทางด้านของหนุ่มยุ่นเองเนี่ยได้มีการหอบกระเช้าไปขอโทษลีน่าจังจนกระทั่งล่าสุดมีการออกมาเปิดใจผ่านสื่อนะคะเพราะว่าหนุ่มยุ่นเนี่ยออกมาเผยความรู้สึกบอกว่าตอนนั้นเนี่ยทุกอย่างเกิดขึ้นเร็วมากตัวเองเนี่ยไม่ทันได้ตั้งตัวจะเห็นได้จากสีหน้าซึ่งเขาบอกว่าเขาเนี่ยเหวอเลยเพราะว่าตกใจจริงๆยืนยันว่าสคริปต์แบบเนี้ยมันไม่มีในสคริปต์ตอนที่บรีฟงานนะตอนบรีฟไม่มีแบบนี้เลยเพราะมีแค่บอกว่าเวลาไลฟ์สดเนี่ยให้มันสนุกสนานไปด้วยกันแค่นั้นเลยพอทราบมาบ้างว่าอีกฝ่ายเนี่ยมีสไตล์การทำงานเป็นยังไงแต่ไม่คิดว่าตัวเองเนี่ยจะโดนแบบนี้ ล่าสุดค่ะลีน่าจังเนี่ยเขาก็ออกมาไลฟ์สดอีกครั้งหนึ่งนะคะผ่านทาง Facebook ข่าวโหดมันมีบางช่วงบางตอนคุณผู้ชมคะเขาบอกว่าก็รู้อยู่แล้วว่าสั่งตอนไลฟ์สดเนี่ยคนดู 5,000 จะให้ดมจักรแร้ยุ่น ยุ่นก็นั่งอยู่ตรงนั้นยุ่นก็รู้อยู่ยังไม่หยุดอีกหรอยังหาแสงต่ออีกหรอเอางี้คุณผู้ชมคะไปฟังคลิปที่บางช่วงบางตอนที่แม่ลีน่าพูดกันนะคะ
จะให้แฉไหมล่ะ พูดอย่างกับโอ้โห ฉันต่ำ ฉันเป็นคนเลว ฉันเล่นกับเธอฉันแย่มากเธอเป็นคนสูงส่ง เป็นพระเอกซีรีส์ผู้สูงส่ง ฉันชั้นต่ำ อย่าให้กูแฉนะ อย่าให้กูแฉ กูอุตส่าห์หยุดให้มึงมีภาพสวยๆมึงก็ยังไม่ยอมหยุด จะให้กูแฉไหมล่ะ อีแม่มณีที่ติดคุกอยู่อ่ะ อีแม่มณีที่โกงคนเอาทองปลอมมาทำเป็นพ็อปว่าเป็นเจ้าของร้านทองอ่ะ แล้วก็ให้คนไปฝากเงินมันน่ะ ที่ติดคุกอยู่อีแม่มณีอ่ะ มันก็เคยจ้างมึงอ่ะแสดงหนังแต่หนังไม่ได้ฉายไง ทำอย่างกูชั่วนะกูทำโอ้ยชั่วแช้ตกใจ มึงควรจะตกใจกับอีแม่มณีที่มันหลอกมึงไปแสดงหนังแล้วหนังไม่ได้ฉายมากกว่าบ้าง แม่มณีที่อยู่ในคุกอ่ะ จะให้กูแฉไหม กูอุตส่าห์ทำภาพให้สวยแล้วไม่หยุด กูดูคลิปแล้วอีพวกนักข่าวปั่นอยู่นั่นเลยปั่น อย่าไปเป็นกระแสตามที่นักข่าวเขาปั่น แม่อุตส่าห์ให้เกียรติอวยพรเรียบร้อยจบแล้วว่าให้ไปเป็นซุปเปอร์สตาร์อันดับหนึ่งของประเทศจบได้แล้วยุ่น
เนี่ยค่ะก็คือคุณลีน่าจังเองเขาก็บอกว่าอุตส่าห์จบแล้วนะกระเช้ามาก็จบแล้วอะยุ่นยังไม่จบอีกเหรอยังจะหาแสงต่ออีกเหรอเหมือนที่อาจารย์ยิ่งศักดิ์พูดไว้เลยไม่มีผิดเลยลีน่าเนี่ยเราเป็นคนที่แก่เราเป็นคนแก่แล้วนะลีน่าหนุ่มๆสาวๆเนี่ยมันจะมาเอาแสงจากพวกเราแล้วก็ถีบเราเข้าคุกพอแล้วยุ่นรู้อยู่เต็มอกว่าลูกจ้างเขาเหมือนลูกจ้างของสินค้าเขาเป็นคนสั่งแล้วก็เป็นคนกำกับยังไม่จบอีกเหรอแม่อุตส่าห์ถนอมยุ่นนะอยากให้ยุ่นเป็นซุปตาระดับประเทศจะให้แฉไหมล่ะพูดอย่างกับฉันต่ำอย่างกับฉันเป็นคนเลว ฉันเล่นกับเธอแย่แบบเหมือนฉันเล่นกับเธอแย่มากเลยเหรอเหมือนเธอเนี่ยสูงส่งมากเลยเธอเป็นพระเอกซีรีส์ผู้สูงส่งอย่าให้ฉันแฉนะอุตส่าห์หยุดให้มีภาพสวยๆยังไม่ยอมหยุดอีกจะให้แฉไหมจะให้แฉไหมล่ะแม่วันนี้ที่ติดอยู่ที่คุกเนี่ย โกงคนเอาทองปลอมมาทำเป็น prop เนี่ยทำเป็นร้านทองเนี่ยมันเคยจ้างยุ่นแสดงหนังแต่หนังไม่ได้ฉายทำอย่างกับตูชั่วเนี่ยชั่วช้าขนาดนั้นเลยเหรอตกใจตกใจอะไรควรตกใจที่แม่มณีเนี่ยหลอกยุ่นมาเล่นหนังแล้วแล้วหนังไม่ได้ฉายมากกว่าควรจะตกใจเรื่องนี้มากกว่าจะให้แฉไหมอุตส่าห์ทำภาพไม่สวยแต่ก็ไม่หยุด แม่อุตส่าห์ให้เกียรติอวยพรให้เรียบร้อย จบแล้วอวยพรให้เป็นซุปตาอันดับหนึ่งของประเทศจบได้แล้วยุ่นมันคือการแสดงเจ้าของสินค้าเขาก็จ้างมาเป็นพรีเซนเตอร์หลายตัววันนี้ก็ยังมีการให้สัมภาษณ์อย่างกับตูเลวมากๆเลยพอได้แล้วคือแม่จบที่หนูเอากระเช้าผลไม้มาให้แล้วมันจบสวยๆคนชมหนูทั้งประเทศวันนี้เอาอีกละคนด่าอีกละมันไม่มีสคริปต์อะไรทั้งสิ้น คนอย่างตูเนี่ยไม่มีสคริปต์ไม่มีหรอกตอนที่ไปเล่นหนังพี่พศเนี่ยก็ไม่มีสคริปต์เหมือนกันไปออกรายการพันรายการก็ไม่มีสคริปต์เพราะเขารู้มาบีบไม่ได้ มาบีบแม่ไม่ได้ไม่รำคาญปล่อยให้ inner ออกมาเต็มที่เลยพอได้แล้วยุ่นอย่าให้แฉนะแม่มณีไม่ชั่วกันหรอตูเล่นแค่การแสดงอย่าให้แฉนะโอ้โหเรียกได้ว่าเรื่องนี้ค่ะแม่ลีน่าเองถึงกับของขึ้นจริงๆนะคะโอ้โหมันกลายเป็นประเด็นที่ร้อนแรงขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งคุณผู้ชมค่ะและนี่คือข่าวไวไทยนิวแล้วคุณจะไม่พลาดทุกกระแสร้อนของสังคม